Rainbow Six Siege เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส หรือ First Person Shooter ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็นฝั่งจู่โจมและฝั่งตั้งรับ และทั้งสองทีมก็จะต้องวางแผนเพื่อทำภารกิจและเอาชนะอีกฝ่ายให้สำเร็จ ถึงแม้เกมนี้จะออกวางจำหน่ายมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ผ่านมาแล้วถึง สี่ ปี แต่ก็ยังมีผู้เล่นเพิ่มขึ้นทุกปี แถมในประเทศไทยยังกลายเป็น e-sport ที่มีการแข่งขันที่ใหญ่ขึ้นทุกๆปี วันนี้เราจะเล่าให้คุณฟังถึง ห้า เหตุผลว่าทำไมคุณควรจะเล่นเกมเกมนี้ Operator เกมนี้มีโอเปอเรเตอร์หรือตัวละครในเกมมากมายถึง ห้าสิบ ตัวที่คุณสามารถ unlock ได้ ตัวละครที่มากมายทำให้ผู้เล่นสามารถเลือกได้อย่างหลากหลายตามความถนัดของตัวเอง คุณอยากจะใช้ปืนลูกซองไหม หรือว่าอยากได้อุปกรณ์เสริมพิเศษแบบไหน ก็เลือกกันไปตามสไตล์ที่ชอบ สิ่งก่อสร้างที่สามารถทำลายได้ อีกหนึ่งความเทพของ Rainbow Six Siege ก็คือฉากและโครงสร้างที่สามารถพังได้ คุณสามารถทุบประตูระเบิดกำแพงหรือแม้กระทั่งพังฝ้าจากเพดาน เพื่อหาจุดยิงของคุณได้เลย นั่นมันหมายความว่าคุณสามารถพลิกแพลงหรือเดินเกมได้หลากหลายทางเท่าที่คุณจะจินตนาการได้เลย กราฟิก พูดได้เลยว่ากราฟิกเกมนี้มีอัปเดตตลอด เพราะผู้พัฒนาได้พยายามทุกวิถีทาง ให้ผู้เล่นได้เล่นเกมอย่างมีอรรถรสแถมยังมีประสิทธิภาพมากที่สุด ถ้าไม่เชื่อลองเทียบภาพเกมนี้ตอนปีแรกที่ออกวางจำหน่ายกับตอนนี้ดูสิ และคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน Events กิจกรรมหรืออีเวนต์พิเศษต่างๆ ที่สร้างสีสันให้กับผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็น Showdown หรือ Outbreak แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบอีเวนต์ Chimera มากที่สุด เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงลูกเล่นของตัวเกมไปอย่างสิ้นเชิง และเติมสีสันให้กับเกมที่สนุกอยู่แล้ว ยิ่งสนุกขึ้นไปอีก จับจริงแบนจริง เกมนี้เป็นเกมที่จะไม่ใจดีต่อผู้เล่นที่โกงหรือ toxic นอกจากระบบ Battle Eye ที่แบนกันให้เห็นจะๆแบบเชือดไก่ให้ลิงดูแล้ว ทีมผู้สร้างยังคงมีเจตนารมณ์ที่จะไม่ทนต่อผู้เล่น toxic อีกต่างหาก เพราะต้องการทำให้community ของเกมนี้น่าอยู่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ และนี่คือ ห้า เหตุผลว่าทำไมคุณถึงควรจะลองเล่นเกมนี้